สวัสดีครับ ผมพรชัยนะครับวรรณจำปาหัวหน้าไปรษณีย์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาประชุมร่วมกับสภาเกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เพื่อที่จะมาช่วยกันขับเคลื่อนนโยบายช่วยเหลือเกษตรกรตามนโยบายของบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดนะครับ ที่จะ ว่าเรามีแนวทางที่จะช่วยเหลือเกษตรกรให้สามารถมีช่องทางในการจำหน่ายสินค้า ให้มีช่องทางในการขนส่ง และก็ทำตลาดให้สำหรับเกษตรกรนะครับ วันนี้ก็ได้มา พูดคุย กับท่านประธานสภาเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ และก็ทางสำนักงานเกษตร ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ทั้งสุรินทร์ร้อยเอ็ดชัยภูมินะครับ และก็ตัวบุรีรัมย์เอง ในการที่จะมาหาแนวทาง ช่องทางในการช่วยเหลือ กลุ่มเกษตรกรนะครับ เพื่อที่จะสามารถ นำผลิตผลทางการเกษตร หรือว่าสินค้า ลำเลียงนำส่งออกไปยังไปยังผู้บริโภคนะครับ แล้วก็ทำการโดยไปรษณีย์ไทยจะเป็นคนดำเนินการ ขนส่ง แล้วก็ทำการตลาด แล้วก็นำ จำหน่าย แล้วก็นำส่งเงินให้กับกลุ่มเกษตรกรนะครับ ซึ่งแนวทางต่างๆ เหล่านี้ก็เป็นไปตามข้อตกลง ที่ เอ็ม โอ ยู ที่บริษัทไปรษณีย์ไทยได้ทำไว้กับทาง สภาเกษตรกรแห่งชาตินะครับที่จะช่วยเหลือกัน <coughs> ที่จะช่วยเหลือเกษตรกรนะครับ ซึ่งหวังว่าการพูดคุยในวันนี้ จะทำให้พวกเรามีแนวทางชัดเจนในการที่จะช่วยเหลือส่งเสริมให้ชาวบ้านให้เกษตรกรมีรายได้ที่ยั่งยืนต่อไปในอนาคตข้างหน้านะครับผมขอบคุณครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า